แค่นี้แล้วก็พอแล้ว เสร็จ เดี๋ยวเสียบหม้อ
สวัสดีครับ อาทิตย์นี้ บ้านลุงพลอยนะฮะรวมญาตินะฮะวันนี้ จ่าธงหมออิ๋วมาพร้อมนะครับวันนี้ หมออิ๋วทำอะไรครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มองกล้องเลยจ่าอิ๋ว
ทำหอย
อ๋อหอยแครงหอยเอ้ยไม่ใช่
อ่ะ ใส่
หอยอะไรนะหอยแมงภู่
ใส่แมงผู้วะ
นะครับวันนี้จะมีนึ่งหอยแมงภู่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ จ่าธงครับทำอะไรพริกเผาพริกเผาทำอะไรครับ
พริกเผา ยำหัวปี
ยำหัวปีนะฮะ ไปแอบดูนิดนึง อ๋อนี่หมูสับรวนไว้พร้อมแล้ว โอ้เครื่องปรุงพร้อมครับ นี่ครับยำหัวปลี จะได้ชิมเมนูใหม่นะครับวันนี้ คุณแม่ระวังมือนะครับหนึ่งแผลพอแล้วนะครับ
ลองกระตาเลยโอ้ย
<laughs> วันนี้ปาร์ตี้ครับปาร์ตี้ฮะ วันนี้ซื้อเบียร์มาแล้วหนึ่งถาดฮะเตรียมพร้อมมาก เอาแล้วจ่าธงแสดงฝีมือ ตำบักหุง
<laughs> แล้วจะติดใจ
นี่ศิษย์จากไหนนะสำนักไหนนะ
โอ้ยไม่ใส่พริกอีกแล้วนะ
ติดน้อยไปหน่อย
เดี๋ยวต้องลองนะ จ่าธง ก่อนตำนี่เขาบอกว่าถ้าไม่อร่อยเนี่ยแปลว่าปลาร้าไม่อร่อย <laughs> ไม่เกี่ยวกับเขา
เอาอันนี้ไหมมันยาวๆไป
เออ
กลับมารอบนี้ได้กินส้มตำด้วย นะครับตอนนี้ ของบริวารใกล้พร้อมแล้วที่จะปาร์ตี้ครับ
<laughs> ต้องหยุดงานไหม
อันนี้หอยแมลงภู่นึ่ง เสร็จแล้วนะครับ ลูกชิ้นยังย่างอยู่ยังไม่เสร็จ
ดีละจะได้ไม่เผ็ดมาก
โอ้ยร้อน
ลูกชิ้น เริ่มไหม้แล้วลูกชิ้น
ยกเข้ามาไหม
เยอะเกิน
ไป
ครับ
ยกมาได้ดีกว่า
ยกเตาเลยเหรอ
เยอะเกินสบาย
มันร้อนนะ
โอ้
จะลงกระทะ <laughs> สบาย เอ๊ยยังไงเนี่ย
ก็เอานี่ออกก่อนลูก
อะไรทำการย้าย
ยายจะได้ไม่ร้อน
มะนาว4 3พอ
อ้าว
เอาลง
แม่ว่ามันแรงไปเนี่ย อืม
เอาละครับหมออิวกับจ่าธงครับปรุงกันสองคนนะฮะ จะออกมาสภาพไหน
พอกัน
อ่ะ
พอละพอกันพอกัน
ลูกชิ้นย่างครับไหม้ไปซิ่งแล้ว
ครอบครัวจำเป็น
เป็นไง แซ่บไหม
มะนาวมะนาว มันเยอะ
จ่าบอกเอามะนาวเพิ่ม เอาละ
สองเลยโอเค
นี่คาดหวังมากเลยนะจ่า
เฮ้ย เราคาดหวังเยอะเลย
คาดหวังมากเลยนะว่าจะอร่อย
ในกันนะ
ได้
เผ็ดกลาง
ไม่เผ็ดมากกินสบายท้องแน่นอน
โอ
เผ็ดเกิน้แสบท้อง
ลูกชิ้นไปแล้วซีกหนึ่ง
ต้องพริกบ่อยๆโอ้
โอ้ยไม่ครับลูกชิ้นไม่ครับ สายไฟจะแรงไปหน่อยโอ้ ตาย
ตายไปกินเผาไปแล้ว
ตายตายตายแล้ว แม่ไฟแรงไปหน่อยนะครับลูกชิ้น ตอนนี้เป็นคาร์บอนไปแล้วนะครับ ไฟแรงไปหน่อยไฟแรงไปหน่อย
เมื่อกี้ไม่ได้นะ
ครกนี้นี่ร่วมด้วยช่วยกันนะจ่าธงกับหมออิวนะครับ
รับผิดชอบร่วมกัน
ดูรสชาติ
รสชาติจะออกมาสภาพไหนนะ
มาผมนัว
แม่เอาสักครกไหม
ไม่เอา
แสดงฝีมือหน่อยดิ สักครกหนึ่ง
ครกนึงพอกินแล้ว
หวานเจี๊ยบเลยหวานมะละกอ
ฮะ แต่แสบตามากเปล่า
แล้วก็สุก แต่ลูกชิ้นผมนี่
เออ
ไปแล้วอะ
แซ่บ
ไม่
ยังไม่ใส่แล้วก่อให้หมดแล้วกุ้ง
มันเยอะเกิน เยอะเกินไม่เลย
จานเดียวเลย
อันเดียว เดี๋ยวจะเอาถาด
ก็อีกโคกหนึ่งรอแม่ไง
ใส่เลย ใส่เลย
อีกโคกหนึ่ง
เฮ้ยตามนั่นครกมาพริกก็มี
ได้โคกหนึ่ง
ได้
ครกน้อยๆอ่ะมันจะได้ไม่อร่อยจะได้
ได้แม่บอกจะได้ไม่อร่อยบอก
ได้ไม่อร่อยนะ
สบายแหละ
อ่ะตักเลยตักเลยแล้วก็ตำไป แค่นี้แล้วก็